ถามสำหรับทางบ้านนะคะคบกันผู้ชายไม่ให้สถานะค่ะอึมครึมตลอดไม่ชัดเจนนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานภาพที่เคยมีแฟนมาแล้วหลายคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่งงานมาแล้วหรือเป็นใครก็ช่างนะคะจำไว้นะคะว่าคุณค่าอยู่ที่เราเป็นคนให้มูลค่าไม่ใช่อยู่ที่ผู้ชายให้มูลค่านะคะแล้วก็มีความเข้าใจผิดหลายอย่างนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่ว่าถ้ามีอะไรกันเรียบร้อยเนี่ยมันคือความผูกพันความผูกพันนั้นมันเกิดขึ้นได้กับทั้งสองฝ่ายค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะผู้หญิงอาจจะคิดว่าเอ่อมันผูกพันมากมายแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะมันก็คือแค่ช่วงอารมณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็จบลงไปเอามาใช้เป็นมาตรฐานนะคะในการที่จะไปต่อความสัมพันธ์ไม่ได้คราวนี้บางทีเนาะผู้ชายที่เรากำลังคบด้วยอยู่อะค่ะเราอาจจะไปให้คุณค่าเขามากเกินไปเพราะหนึ่งแหละเราอาจจะชอบเขานะคะเราก็เลยจะมองเขาในแง่ดีอยู่ตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกคิดบวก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 กับเขาบวกที่ว่าตรงเนี้ยมันคือโลกในจินตนาการของคุณที่คุณวาดฝันไว้กับใครสักคนหนึ่งซึ่งไม่ผิดที่เราจะฝันหรือว่าเราจะคาดหวังกับคนที่เราจะคบนะคะแต่ว่าถ้าเขาไม่ติดต่อมาเขาไม่ใส่ใจจะดูแลนะคะยิ่งมีความสัมพันธ์กันเรียบร้อยแล้วเขายิ่งอ้างว่าเครียดนู่นเครียดนี่อาจารย์มันจะบอกนะเขาไม่ได้เป็น introvert หรอกเขาไม่โลกส่วนตัวหรอกเขาไม่ได้พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์กับเราซึ่งแน่นอนว่าการที่เขาไม่พร้อมจะมีความสัมพันธ์กับเราไม่ใช่ความผิดของเราค่ะหน้าที่ของเราคือมีหน้าที่กลับมารักตัวเองนะคะแล้วก็อย่างที่อาจารย์เมื่อเคยบอกว่าอะไรที่ใช่ไม่ยากอะไรที่ยากไม่ใช่ใครอยากมากกว่าคนนั้นแพ้ในเกมนี้นะคะเราถูกผู้ชายปั่นหัวไหมอาจารย์มันว่ามันไม่ใช่การปั่นหัวแต่เวลาที่เราเห็นใครอะทุ่มเทคลั่งไคล้เรามากๆเราสามารถจะฉกฉวยอะไรจากคนนี้ก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งคนธรรมดาคนหนึ่งปุถุชนธรรมดาคนหนึ่งไม่จำเป็นต้องมีศีลธรรมไม่จำเป็นต้องมีความรับผิดชอบและชอบหาเหตุผลว่าทำไมเราถึงปฏิบัติไม่ดีกับคนนี้นั่นแหละค่ะคือมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อนุญาตให้ใครไม่ให้เกียรติเราเราให้เกียรติตัวเองเรานับถือตัวเองเรารักตัวเองเรามีคุณค่ามากมายค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ใช่เนี่ยจะมาในเวลาที่เราพร้อมเพราะฉะนั้นเราพร้อมหรือยังคะที่จะเปิดพื้นที่ว่างให้กับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าอะไรที่ผ่านมาแล้วให้ขอบคุณประสบการณ์ขอบคุณตัวเองวันนี้กลับมามีความสุขที่สุดรู้ไหมคะการสมหวังในความรักมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนช่วงเวลาที่เรารักตัวเองช่วงเวลาที่เรา enjoy กับตัวเองช่วงเวลาที่เรามองเห็นว่าตัวเองสวยที่สุดช่วงเวลานั้นความรักจะถูกดึงดูดเข้ามาค่ะตราบใดที่ใครสักคนหนึ่งทำให้คุณสับสนไม่มีความสงบกังวลใจเป็นทุกข์ใจอันเนี้ยแปลว่าคุณจะต้องลบบล็อกแบนและดันเขาออกจากชีวิตก่อนคุณไม่ต้องบอกว่าเอ้าเผื่อเขายังรู้สึกดีล่ะทำไมเราจะต้องขอเศษความรักจากคนที่ไม่ชัดเจนตั้งแต่แรกอะการที่เราทำอย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหมเพื่อให้เขาแสดงความกระตือรือร้นและถ้าเขาไม่ได้แสดงความกระตือรือร้นก็แปลว่าคนใหม่ที่ใช่กำลังเข้ามาคนที่ใช่กำลังเข้ามา เพราะฉะนั้นเคยได้ยินคำพูดสมัยก่อนไหมที่เคยได้ยินบอกว่าเราโดถูกแฟนทิ้งหรือว่าเราไม่ได้อะไรบางอย่างว่าถ้ามันเป็นของเราอะยังไงมันก็เป็นของเราอาจารย์มันเชื่อว่าแบบนั้นนะว่าเออถ้ามันเป็นของเรามันเป็นของเราแต่ว่าถ้าไม่ใช่ของเราเราจะตามมันเราจะเครียดกับมันเราก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นกลับมารักตัวเองนะคะมีเรื่องราวในอดีตมากมายของอาจารย์เปิ้ลนะที่อาจารย์เปิ้ลทบทวนแล้วบอกเฮ้ยเสียเวลาจังเลยอะถ้าเราตัดได้เร็วหั่นได้เร็วนะคะแล้วก็กลับมาสมดุลได้เร็วเราคงมีความสุขในทุกโมเมนต์และอย่าไปคิดว่าโอ้โหโลกใบนี้จะไม่มีคนดีๆมารักเรา เราจะไม่มีใครอีกแล้วอะไรเงี้ยคุณคิดดูนะมนุษย์คนหนึ่งเนาะ ขี้ก็เหม็นรักแร้ก็เหม็นปากก็เหม็นหน้าตาก็งั้นๆแหละหน้าที่การงานก็ไม่ได้เลิศ เรากำลังตามอะไรที่มันไม่ได้มีค่าหรือเปล่า เหมือนเราให้คุณค่าไปเองแต่จริงๆมันไม่ได้มีค่าขนาดนั้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในโลกความเป็นจริงค่ะคนที่ใช่คนที่ดีพร้อมกำลังรอเราว่างอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักที่จะสละอะไรออกไปเราจะไม่ได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเอาเป็นว่าการตัดสินที่ถูกต้องที่สุด ก็คือเมื่อเราสบายใจ เมื่อเรามีความสุขกับตัวเองเมื่อนั้นอะไรก็ใช่หมดแต่ว่าบังเอิญว่าอะไรที่เข้ามาแล้วทุกข์ร้อนรนสับสนอันนั้นไม่ใช่นะ ความรักต้องชัดเจนคนที่เขาแต่งงานอยู่กินกันมา สิบยี่สิบ ปีถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรก็มีให้เราเห็นอยู่ ถ้าคนนี้จะใช่มันใช่ไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นรอนิดนึงค่ะรอให้เวลาตัวเองนิดนึงกับการที่จะเปิดโลกใบนี้ คนเราอ่ะชอบไปตามในสิ่งที่เกินอาจเอื้อมแต่อะไรที่เรารู้ว่ามันชัวร์อยู่แล้วมันรออยู่แล้วเขาจะไม่ลงทุนกับคุณเขาจะไม่กระตือรือร้นกับเรา เราไม่ผิดค่ะแต่เขาแค่ยังไม่ใช่ ลองดูนะคะลองเอาไปปรับใช้ดูวิธีการวางใจค่ะรักตัวเองให้มากคนที่ใช่กำลังรอเราอยู่ ใครอยากมากกว่าคนนั้นแพ้ ลบความทรงจำที่เราคิดว่าตัวเองไม่ดีใส่ความทรงจำใหม่ว่าฉันคู่ควรกับรักที่ใช่ฉันคู่ควรกับคนที่ดีที่สุดเท่านั้นอาจารย์เปิ้ลเป็นกำลังใจให้คุณค่ะรักแท้มีจริงค่ะ